สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่เกษรากำลังจะแต่งตัวเดินทางกลับเมืองไทยนะคะแต่จะมาออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะไปเดินทางทั้งวันค่ะเพราะว่า ใช้เวลาเดินทาง พี่ออกจาก ที่อินเดียเนปาล ประมาณ บ่ายสองโมงนะคะ จะไปถึงเมืองไทยวันนี้วันอะไรวันนี้วันจันทร์บ้านพี่นะคะ วันจันทร์บ้านพี่เกษราตอนกลางวัน ก็เป็นวัน จันทร์ที่เมืองไทยตอนกลางคืนเนาะ เพราะเราห่างกันสิบสามชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะที่เมืองไทย ในวัน พุธค่ะ วันพุธตอนตีสี่เลยนะคะเพื่อนๆก็เลยจะมา ออกกำลังกายนิดหน่อยยืดเส้นยืดสายค่ะ เพื่อที่จะ <laughs> เราต้องนั่งนานนะเนาะ นั่งกี่ชั่วโมงอะ จากนี้ไปก็นั่งชั่วโมงชั่วโมงนึงได้ จากชิคาโกไป ญี่ปุ่นก็ปาเข้าไปสิบสองชั่วโมงแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้จากญี่ปุ่นไปเมืองไทยก็ประมาณ ห้าถึงหกชั่วโมงแล้วแต่อากาศนะคะ ก็เลยจะมาเนาะ exercise หน่อย ยืดเส้นยืดสายของเรา นะคะ ไม่ได้เอากล้ามเป็นมัดๆหรืออะไรหรอกแต่แค่อยากจะมา อ่าแล้วเราการเดินทางนี่มันต้องวิ่งต้องเดินครับเพื่อนๆสนามบินใหญ่ ที่เราต้องเดินไปต่อ เดินไปต่อเครื่องแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทั้งเดินทั้งวิ่งก็เลยจะมาฟิตร่างกายหน่อย ให้มัน พร้อมที่จะกับสถานการณ์วันนี้ แล้วไปกับสาวๆด้วยสาวๆเขาเดินไวเนาะ เราต้อง speed ให้ทันเขานะคะ มายกกล้ามนิดหน่อยที่จะเริ่มจากอันเล็กๆก่อนนะคะ น้ำหนักการยกน้ำหนัก เพราะไม่ได้ที่ไม่ได้ยกเอากล้าม <laughs> ยกเอาการกระชับ กระชับกล้ามเนื้อเอานี้ก่อน มาจ้ะ ไม่ใช่นักกล้ามนะคะยกเพื่อที่ กระชับกล้ามเนื้อเฉยๆใช่ใช่ อันนี้ยกมาพอสมควรแล้วต่อไปก็เป็นห้าพาวค่ะ นี่ห้าพาวเนาะห้าพาวนะคะเนี่ยห้าพาว ห้าพาวก็กี่กิโลบ้านเรา ประมาณสองกิโล สองจุดสอง สองจุดสองพาวเท่ากับหนึ่งกิโลนี่ห้าพาว ก็เท่าไหร่อ่ะ สองกิโลพอดีใช่ไหม พูดถูกไหม คงถูกเนาะ <laughs> ชักจะงงค่ะนี่นะคะ การออกกำลังกายไม่ต้องจำเป็นต้องนานเพราะเดี๋ยวพี่ก็แต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ย นี่แหละชุดที่จะเดินทางวันนี้ค่ะ ต้องดูทะมัดทะแมงหน่อยเนาะทะมัดทะแมงหน่อย <laughs> เพราะว่าจะเป็นแต่คุณยายไปกับสาวๆ ต้องอะไรนะ เอา carry on เดินตามเข้าไปเรื่อยๆ ต้องเอาให้ทันค่ะ อืม ตื่นแต่เช้าทะมัดทะแมงหน่อยนะคะ มาจ้าออกกำลังกายกับพี่เกษราเลย พร้อมที่จะเดินทางไปเมืองไทย ในการที่เรายกอย่างนี้เพื่อนเห็นไหม พี่อายุเยอะแล้ว ถ้าไม่มากระชับกล้ามเนื้ออย่างนี้ ต้นแขนตรงนี้มันจะหย่อนนะคะหย่อน <laughs> เหมือนกับอะไรอะ เหมือนกับแขวนผ้า ตอนเปียกๆไม่เอาไม่เอา จะแก่จะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญหรอกเพื่อน อายุมันเป็นแค่เพียงตัวเลข พูดมาตลอดนะคะ มันอยู่ที่เรานี่แหละ เราอยากให้เราอายุเท่าไหร่ก็ทำเองเด้อนะคะ นี่จะได้กล้ามเนื้อส่วนนี้ข้างหน้าเห็นไหม ข้างหน้าเนาะ ข้างหน้านี่ไง เวลายกน้ำหนักไม่ต้องไปทำเร็วนะ ค่อยๆ อย่าไปทำอย่างนี้เดี๋ยวกล้ามเนื้อฉีกไม่เอา ค่อยๆ หายใจ หายใจนะคะ เนาะ จะทำแค่ไม่กี่นาทีนะคะเพื่อน เพราะไม่มีเวลาแล้วอีกอย่าง พี่เกษราจะยกน้ำหนัก ประมาณอาทิตย์ละสามครั้ง ไม่นานค่ะ เอาแค่นี้ก็พอ แล้วอีกอย่างเราไม่ค่อยมีเวลาค่ะ นี่ได้ได้กล้ามเนื้อส่วนนี้ แล้วถ้าเกิดตรงนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อส่วนนี้ค่ะเพื่อนๆส่วนมาก ส่วนมากเรามีปัญหาด้านนี้ กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็คือด้านนี้ นี่ไงคะ ไหมนี่ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าจะเอากล้ามเนื้อส่วนไหน จับดูค่ะ เวลาเราออกกำลังกายจับดูว่าส่วนไหนมันขยับ <laughs> นี่เป็นการแนะนำที่เบสิกแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะนี่คะเพราะว่าส่วนมากเราจะมีปัญหาตรงนี้ คนอายุเยอะกล้ามเนื้อตรงนี้จะหย่อนยาน นี่แหละค่ะ ไม่รู้กี่โมงเดี๋ยวเขาก็จะมาน็อกประตูละ เอาเร็วๆนะคะ นี่ ตอนนี้สิบพาวห้ากิโลวู้เอาเลยค่ะ มาช่วยพี่เกษราเป็นกำลังใจให้ อือฮึเป็นกำลังใจให้กัน ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต แล้วก็ <laughs> การเดินทาง <laughs> ก็เพื่อนๆละค่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะมาในการยกเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามว่า เอเกษราจะยกกี่ครั้งดี อายุประมาณพี่ยกแค่เซตละ เริ่มจากห้าถ้าดีขึ้นจะเจ็ดแล้วก็สิบค่ะ อย่าไปฝืนค่ะเพื่อนๆทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าฝืนตัวเองนะคะ ทำตามสบาย ตามที่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขแล้วก็ comfortable. Thank you so much, my dear friend, to visit and exercise with Gesla. Before I will travel today, I will travel the world today. Bye bye, see you next video. ไปเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อืม ฮู้ฮู้
Embrace the day.